वे पाशे सनमा कुमान्ता सशिरे मतो सिखे सपि नमा स पपो वे सपो स न मातु สิโนนะมาทุกขกุสันทาสัมมาลเสนาปมาตินโตโกนาคมานาสนนมมาตุปรามนาสหุสีมาตุคาสปัสสนนมมาตุเวปามอตตาสสะปฏิอังเีระสะสันนัมมาตุสัพยปุตตาสสิริมาตุโย ิมานธรรมะมเทเสสิสาปะทุกขาปโนทนังเยจาปิเนผุตาโลเกย์ยถาผุตังวิปัสสิสุมเตชะนาอภิสุนนามหันตา วีตสารตาอิตังเทวมนุสานังยางนัสสันติโคตมงวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวีตสารตังวิชาจรณะสัมปันนังพู้ทางวันทางมะโคตมะ